กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของชั่วโมงธุรกิจในช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการจัดงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทย งานนี้น่าสนใจมากครับเพราะว่าถือว่าเป็นการจัดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยด้วย และที่สำคัญงานนี้ถ้าหากว่ามีการจัดขึ้น ใครจะได้ผลประโยชน์ ผู้ประกอบการจะได้ผลประโยชน์ไหมหรือว่าการที่มาร่วมงานในครั้งนี้ หลากหลายความคิดจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาพูดคุยประเด็นเรื่องนี้พร้อม ๆ กันนะครับกับการจัดงาน SB หรือ Sustainable Brand ครับคนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดยืนอยู่ข้างๆผมตอนนี้นะขณะนี้นะครับท่านเป็นทางด้านของ Chief Relationship Officer ของทาง TMA หรือสมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยครับคุณกฤษณะบุญยชัยครับสวัสดีครับกฤษณะครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เปิ้ลแล้วกันนะครับ
ครับ ยินดีครับ
พี่เปิ้ลครับงานที่กำลังจะเกิดขึ้น SB หรือ Sustainable Brand
ครับ
มันทำให้นึกหลายอย่าง อย่างแรกคืองานนี้
ครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะจัดที่ไทยก่อนนะ
ครับ เรียนอย่างนี้ครับ งาน Sustainable Brand เนี่ยมีงานแม่อยู่ที่ซานดิเอโกแล้วก็จะเวียนไปจัดในทุกภูมิภาค
ครับ
ที่ในประเทศที่มีความ sustain จัดที่ลอนดอน จัดที่บาร์เซโลนา จัดที่ริโอ
ครับ
เราก็คิดว่าบ้านเราก็ sustain เราก็คิดว่าน่าจะมีงาน Sustainable Brand ที่แบงคอกบ้าง
ครับ
ครับ
ถ้าดูจากมุมมองตอนนี้มันถือว่าเราพร้อมแล้วไหมครับพี่เปิ้ลครับ
จริงๆ ประเทศไทยมีแบรนด์ที่ sustain ทำให้ประเทศ sustain ทำให้โลก sustain เนี่ยอยู่หลายแบรนด์นะครับ
ครับ
เราพร้อมที่เราจะก้าวไปสู่เวทีโลกแล้วบอกประชาคมโลกว่าประเทศเรา sustain ครับ
ฉะนั้นอย่างมุมมองถ้ายกตัวอย่างที่จะได้เห็นในงานนี้แล้วก็ถือว่าเป็นธีมหรือเป็นคอนเซ็ปต์ที่จะเกิดขึ้นในงานที่เราจะได้เห็น
ครับ ครับ
ในงาน SB เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ยกตัวอย่างนะครับถ้ามองดูที่แบรนด์ดอยตุง เรามีแบรนด์ที่ทำให้ชุมชนในบริเวณเชียงรายของดอยตุงเนี่ยมีความมั่นคง
ครับ
มีความยั่งยืนในการประกอบอาชีพทำมาหากิน เดิมเราอาจจะซื้อของชาวเขาด้วยความสงสาร
ครับ
แต่วันนี้ถ้าเราไปที่ดอยตุง เราอยากจะพักที่ดอยตุง เราอยากจะอยู่ดูการทำมาหากินอย่างที่ไม่เบียดเบียนธรรมชาติไม่เบียดเบียนตัวเอง
ครับ
เราอยากจะได้สินค้ากลับบ้าน เพราะว่าดีไซน์ดีเหลือเกิน ทันสมัยแล้วก็น่าใช้ครับ
แสดงว่าถ้ามุมมองแบบนี้ความยั่งยืนผมกำลังจะเข้าใจว่าแบรนด์น่าจะมีการเติบโตจากในเรื่องของการผลักดันทั้งแบรนด์เองหรือแม้แต่ในเรื่องของคุณภาพ
ครับ ครับ
และก็รวมไปถึงองค์ประกอบต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในตัวของแบรนด์ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ คือแบรนด์นั้นเนี่ยนอกจากสินค้าต้องดี ให้ผู้บริโภคได้ใช้ของดีแล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นทางเลยที่ผลิตของมาจะต้องดีตั้งแต่ต้นทางแล้วก็ไม่เบียดเบียนใครตั้งแต่ต้นทางครับ
ครับ ฉะนั้นการเข้ามาจัดงานในครั้งนี้แน่นอนว่าผมว่าไม่ได้มีเฉพาะแค่เมืองไทยอย่างเดียวต้องมี guest จากต่างประเทศที่มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในครั้งนี้ด้วย
ครับเรามี guest speaker ประมาณ 40 ท่าน
โอ้โหครับ
ที่จะมาในงานวันที่ 18-19 เดือนมีนาคมนี้ครับ 2 วันนะครับจะบินมาจากต่างประเทศเนี่ย
ครับ
10 ท่านจะเอาความรู้ความสามารถของเขาที่ทำให้แบรนด์ของเขายั่งยืนในระดับ global เนี่ยมาบอกกับเราเนี่ย 10 ท่าน 10 ประเทศ
ครับ
ครับ
มุมมองเบื้องต้นที่จะมีการพูดคุยกันคร่าวๆนี่จะเป็นการพูดคุยเรื่องของความยั่งยืนของแบรนด์ของโลกหรือของสิ่งแวดล้อมหรือองค์ประกอบต่างๆที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างฮะ
ครับ ตามคอนเซปต์เลยนะครับของงานตามธีมของงานเนี่ย
ครับ
Reimagine Redesign Rebirth
ครับ
เราต้องคิดใหม่ทำใหม่ไม่อย่างนั้นเราต้องเกิดใหม่
ครับ แล้วถ้าจะเดินไปข้างหน้า
ครับ
สำหรับมุมมองในวันนี้
ในความที่เราเป็นประเทศที่มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาตินะครับเราใช้หลักของศาสนาคือการไม่เบียดเบียน
ครับ
ประกอบอาชีพ ดูแลสังคมดูแลประเทศเราก็จะเดินไปด้วยกันจับมือกันไปพร้อมๆกันอย่างยั่งยืนครับ
ไปพร้อมๆกันอย่างยั่งยืนจับมือกันไปด้วยกันหลายคนสนใจแล้วครับถ้าอยากสมมุติว่าอยากจะไปร่วมงาน
ครับ ครับ
SB ครั้งนี้ที่บอกว่าจัดขึ้นเป็นครั้งแรกด้วย
ครับ จริงๆต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในเอเชียนะครับ
ครั้งแรกในเอเชียครับ
ดูได้ที่ www.tma.or.th
ครับ
ท่านจะพบรายละเอียดว่าใครมาพูดบ้างพูดหัวข้ออะไรบ้างมีเวิร์กช็อปห้องย่อยอะไรบ้างสมัครอย่างไร
ครับ
ได้เลยครับ
ฉะนั้นน่าสนใจมากพอสมควรเลยนะครับสำหรับการจัดงานที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ SB 2015 หรือ Sustainable Brand ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.tma.or.th ครับงานจะมีการจัดขึ้นในวันที่ 18 และก็ 19 มีนาคมที่จะถึงนี้ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางด้านของ Chief Relationship Officer นะครับของทางสมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยคุณกฤษณะบุญยชัยครับขอบพระคุณครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ในงานนี้นอกเหนือจะเป็นการแลกเปลี่ยนในเรื่องของความคิดเห็นนะครับในการที่จะทำให้แบรนด์มีความยั่งยืนได้ในงาน SB 2015 หรือ Sustainable Brand นอกเหนือจากนี้ครับยังมีปาฐกถาพิเศษครับที่จะเป็นมุมมองเกี่ยวกับเชิงพุทธนะครับจะมีการจัดการในเรื่องของแบรนด์ให้ยั่งยืนได้อย่างไรวันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยพร้อมๆกันนะครับนั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วนะครับท่านเป็นพระศากยวงศ์วิสุทธ์นะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
ดูจากเรื่องของสปีดที่จะต้องพูดครับพระคุณเจ้าฮะ เอาเข้าจริงธรรมะกับธุรกิจหรือแม้แต่แบรนด์
เจริญพร
มันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
โดยทั่วไปคนอาจจะเข้าใจผิดนึกว่าพอเอาศาสนาไปยุ่งกับธุรกิจก็นึกว่าเป็นพุทธพาณิชย์
ครับ
อะไรอย่างนี้ แต่สิ่งที่ ในโลกนี้กำลังต้องการหรือว่าเทรนด์ของโลกนี้ ที่น่าสนใจก็คือเขากำลังมองเห็นพระพุทธศาสนาในแก่นแท้ที่เป็นเนื้อหาพุทธศาสนาจริงๆไม่ใช่พุทธศาสนาผิวเผินอย่างที่หลายๆสังคมมักจะเข้าใจและก็เอาไปใช้พุทธศาสนาในทางที่ผิด เพราะฉะนั้นการที่เราเรียกว่า building a brand ก็คือการสร้าง ภาพลักษณ์แบรนด์ในตรงนี้การสร้างภาพลักษณ์หรือว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มีเจตนา ในแง่ที่ว่าเรียก Buddhist brand หรือว่า Buddhist way ตัวนี้
ครับ
ไอ้ Buddhist way ของเรานั้นนะมันไม่ใช่พุทธพาณิชย์แต่ว่ามันหมายถึงเราจะมองอย่างไรเวลาสร้างภาพลักษณ์เวลาสร้างภาพลักษณ์ของธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาทำธุรกิจก็แน่นอนว่าเรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในแง่ของการอาจจะเป็นเรื่องของผลิตสิ่งของหรือว่าจะเป็นการเรื่องของธุรกิจให้บริการหรืออะไรก็แล้วแต่จะทำธุรกิจเนี่ย แต่พอพูดถึงธุรกิจนั้นอย่าลืมว่าเป้าหมายสำคัญที่สุดก็คือกำไร แต่กำไรตัวนี้บางครั้งเนี่ยถ้าเราขาดสิ่งที่เรียกว่าปัญญาสิ่งที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิหรืออะไรก็แล้วแต่นั้นเราจะเห็นได้ว่าเราบางครั้งเนี่ยใช้กำไรเกินควรก็คือเรามุ่งแต่กำไรโดยไม่ได้สนใจว่าสิ่งที่เรา ทำไปนั้นอ่ะมันควรแก่กำไรนั่นหรือไม่ ทุกคนกลายเป็นว่าเข้าใจผิดกัน
ครับ
ทุกคนนี่เข้าใจมองในแง่ของวัฒนธรรม เป็นอาจจะเรียกว่าอาตมาชอบใช้คำว่าวัฒนธรรมเอกกึ่งสำเร็จรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปหมดแล้ว
ครับ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องการให้มันฉับพลันเดี๋ยวนั้น โดยไม่ได้นึกถึงว่ากระบวนการที่จะได้มานั้นความจริงขั้นตอนมันเยอะ แต่เราไม่เคยอยากที่จะรู้ไม่เคยอยากที่จะไปปฏิบัติตาม ดังนั้นก็เลยมองว่า กำไรที่เราได้นั้นควรที่จะได้กำไรมากๆแต่ว่าต้นทุนมันน้อยๆและนั่นก็คือหลักการที่อาจจะเรียกว่าเป็น golden rule ของธุรกิจที่เป็นมาอยู่ทุกวันนี้ แต่พระพุทธเจ้า ท่านมองอย่างไรพระพุทธศาสนาท่านมองอย่างไร
ครับ
ทางพระพุทธศาสนาความจริงกำไรก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่เพราะว่า ถ้าจะเราทำอะไรเนี่ยถ้าเราไม่มีผลลัพธ์ที่ดีก็คงทำไปก็ไม่มีประโยชน์ แม้ว่าการปฏิบัติทางพระพุทธศาสนาในสูงสุดเราก็บอกว่าไปนิพพานนิพพานก็คือความสุขสุดยอด
ครับ
แต่การที่จะถึงความสุขสุดยอดนั้นเราก็ต้องแน่นอนว่าการปฏิบัติธรรมของเราการที่จะทำอะไรของเราก็คือเราก็คงต้องไปหาความสุขในระดับไหนล่ะ บางครั้งในภาษาบาลีมันมีคำว่าขณิกนิพพานก็คือนิพพานชั่วคราวก็คืออาจจะเป็นการดับทุกชั่วคราวก็ได้นั่นก็คือเป้าหมายอันหนึ่งละ
ครับ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเป้าหมายเหล่านั้นมันจะไม่เกิดขึ้นได้ง่ายๆอย่างที่พวกเราอาจจะมองในแง่ว่าไปวัดไปอ้อนวอน ไปห้างไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะเพราะว่าไอ้คำว่าความสุขตัวนี้มันน่าสนใจ
แล้วก็ได้ผล ครับ
อาตมาเคยได้รับอาราธนาที่สหประชาชาติ ได้ไปเสนอทัศนะในเรื่องของ New Economic Paradigm Happiness and Well-being ก็คือเราจะสร้างเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ในโลกนี้อย่างไรที่มีพื้นฐานวิธีคิดตั้งอยู่บนสุขภาวะและความสุข
ครับ
แต่เวลาฝรั่งหรือว่าตะวันตกเขาคิดความสุขของเขามันยังไม่ทะลุมิติ
อืม
ความสุขของเขานั้นมันกลายเป็นความสุขที่เจือปนด้วยกิเลส
ครับ
ความสุขที่สนองตัณหาความสุขที่สนองราคะ คือความต้องการ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่า happiness อย่างนี้ในภาษาอังกฤษนั้นอย่าลืมว่า happiness ในภาษาอังกฤษนั้นรากศัพท์มาจากคำที่น่ากลัว ความจริง happiness มาจากคำว่า hap มันแปลว่าโชค มันแปลว่าลาภ
ครับ
ซึ่งมันความจริงเนี่ยภาษาเนี่ยคำว่า happiness มันเข้ากับคนไทยมากกว่าเพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบโชคลาภ
ครับ
โดยไม่อยากทำอะไรลงทุนต่ำๆแต่ว่าอยากได้โชคลาภเยอะๆนั่นก็คือ happiness ของภาษาอังกฤษแต่ในที่สุด
อยากได้โชคมากกว่า ครับ
ในโลกนี้มีสักกี่คนที่จะได้โชคลาภแบบนั้นโดยบังเอิญอยู่ดีๆก็มีโชคลาภขึ้นมาแล้วก็มีความสุข
ครับ
ดังนั้นวิธีการที่จะมองถึงความสุขนี้มันอยู่ข้างนอกหมดเลย เราก็ไปเนี่ยซื้อนู่นซื้อนี่ถ้าได้สินค้าชิ้นนั้นชิ้นนี้วัตถุนี้ที่ออกใหม่เราก็จะมีความสุขแต่ว่าเมื่อไหร่ความสุขตรงนั้นจะอยู่กับเรานานเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวมันก็มีรุ่นใหม่ละเดี๋ยวมันก็มีรุ่นใหม่ละเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าความสุขตัวนั้นตามล่าเข้าไปเท่าไหร่มันก็ไม่มีการสิ้นสุด ดังนั้นความสุขที่อาตมานำเสนอ ในสหประชาชาติให้กับผู้นำโลกในตอนนั้นก็คือว่า ความสุขตามหลักพระพุทธศาสนาความสุขตามหลักพระพุทธศาสนามองง่ายเหลือเกิน ถ้าเรามองจากเหมือนกับในภาษาอังกฤษนี้ถ้าเรามองจากรากศัพท์ในคำความสุขนั้น
ครับ
มีอยู่นิดเดียว สุขแปลว่าดีสุขแปลว่าง่ายขะเนี่ยแปลว่าทน อดทน เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราสามารถที่จะปรับจิตปรับใจปรับทัศนคติปรับมุมมองของเราเนี่ยให้มันสามารถที่จะอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ความสุขมันจะเกิดขึ้นทันทีเลย เพราะฉะนั้นในภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็คือที่ภาษาเรียกว่า take it easy
ครับ
หรือว่าสบายๆ อันนั้นก็คือความสุขแล้วไอ้คำว่าสบายๆเนี่ย เพราะนั้นถ้าเราบอกว่าไม่สบายเราไม่สามารถจะ I can't stand อย่างเงี้ยเราไม่สามารถจะยืนได้เราไม่สามารถจะทนได้
อืม ครับ
เราก็จะบอกว่าทุกข์ทันทีเพราะว่าทุกข์แปลว่ายากทุกข์แปลว่าไม่ดี ขะแปลว่าต้องอดทนทนไม่ได้
ครับ
เพราะนั้นเมื่อเรามองตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย ความสุขที่แท้จริงมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเราเมื่อปรับทัศนคติ ปรับสิ่งที่เรียกว่ามุมมอง เราจะต้องทำความเข้าใจในสังคมโลกที่เรียกว่า reimagine ทันทีเลย คือ image ของเราที่มันถูกมาเนี่ยถูกสั่งสมมาเหมือนกับตอนนี้พวกเราเนี่ยภาษาที่พระเรียกว่าชาล้นถ้วยแล้ว
ครับ
เราต้องคิดใหม่ reimagine นะครับ ก็คือพยายามที่จะปรับทัศนคติใหม่ว่าเราอยู่ในโลกนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะความเป็นตัวตนของเรานั้นเกิดขึ้นจากมนุษย์อีกคนหนึ่งนะ หมายถึงต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะหมายถึงเก้าอี้อีกเก้าอี้หนึ่งนะเพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะมองทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เรามีคุณค่าขึ้นมา
ครับ
ด้วยลำพังตัวของเราเองนั้นเราเป็นใครมันก็คือเนื้อหนังมังสาแต่ว่าเนื้อหนังมังสานี้มีคุณค่าเป็นนั้นเป็นนี้ ผู้ใหญ่คนนั้นผู้ใหญ่คนนี้มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าสิ่งที่ท่านทำสิ่งที่ท่านมีเงื่อนไขอยู่กับสังคมกับคนในคนอื่น ถ้าเรามอง reimagine ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมองเห็นว่าโลกนี้ เราไม่ได้อยู่คนเดียวถึงจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่เป็น
ครับ
ว่าเป็น holistic approach ที่เรียกว่าตัวเรานี้ก็คือหนึ่งที่ อยู่ในความสมดุลของโลกนี้เราก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่พวกเรานั้นอ่ะความเป็นมนุษย์นั้นบางครั้งมันก็เสียตรงที่ว่าเราชอบที่จะทำลายซึ่งความสมดุลที่มีอยู่ตามธรรมชาติ
ครับ
และเราก็เลยต้องมารับโทษเมื่อเราเข้าใจในแง่ของคำว่า reimagine ก็คงจะต้องมาดู redesign อย่างไงล่ะเมื่อเรามีมุมมองที่เห็นว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกคนเดียวความเป็นตัวตนของเราธุรกิจของเรานั้นน่ะถ้าเราสร้างขึ้นมาอะไรก็แล้วแต่ไม่มีคนซื้อ ก็คงไปไม่รอดหรือไม่มีใครใช้บริการก็คงไม่รอดเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมองว่าการที่จะทำตรงนี้น่ะทำเพื่ออะไร
ครับ
อย่าลืมว่าเป้าหมายของเศรษฐกิจทุกอย่าง ตามรากจริงๆก็คือมันการบริหารจัดการในเรื่องของบ้านเมืองการในเรื่องของจัดการของในบ้านอ่ะบ้านเรือนอ่ะ
ครับ
management of household ก็เรียกว่า economics ซึ่งมันก็คือเศรษฐกิจ แต่เศรษฐกิจในภาษาพระไอ้ภาษาไทยเนี่ยมันหรูหราเกินแต่ว่าเศรษฐะเนี่ยตามรากศัพท์เนี่ยแปลว่าประเสริฐแปลว่าดี
ครับ
กิจก็แปลว่าการงานเห็นไหมเศรษฐกิจมันควรที่จะกลับไปสู่คำรากเดิมที่ว่ากิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ทำเพื่อเป็นกิจกรรมที่เป็นประเสริฐกิจกรรมที่ดีไอ้ความประเสริฐความดีมันเกิดขึ้นได้ก็เมื่อเรานึกถึงทั้งหมดเป็น
ครับ
holistic approach เพราะฉะนั้นมันจะต้องการทำทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง redesign
ครับ
ถ้าเราทำ สิ่งที่ความคิดเหล่านั้นออกมาในแง่ของเชิงภาคปฏิบัติขึ้นมาแต่ทุกวันนี้บางทีภาคปฏิบัติตัวนี้มันขาดไอ้วิสัยทัศน์ตัวนี้ขาดตัว vision ตัวนี้มันก็เลยยังเป็นทำเหมือนกันว่าเวลาเราทำบุญอย่างเงี้ย เราบอกว่านี่ใส่บาตรเนี่ยเวลาใส่บาตรเสร็จแล้วก็มาทวงพรพระอย่างเงี้ย
ครับ
ใส่เสร็จก็พึมพำพึมพำในลงทุน30 บาทจะขอเนี่ยให้ถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้หายโรคภัยไข้เจ็บโอ้โห
ครับ
ลงทุน30 บาทเนี่ยเห็นไหมครับมันก็คือเราจะเห็นว่ามันติดตรงนั้นและธุรกิจมันก็เป็นอย่างนั้นไปหมดเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในแง่ของเหตุและผลตรงนั้นขึ้นมาเราก็จะได้ความเข้าใจว่า วิธีการคิดของเรามันจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็โลกนี้จะยั่งยืนได้ คนเราสังคมเราจะยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องคิดใหม่ทำใหม่ที่เรียกว่าเราจะต้องให้โลกใบใหม่โลกใบใหม่นี้แต่นี้เราก็รู้ๆอยู่แล้วว่ายุคหนึ่งเนี่ยของเรานี่เป็นยุคเกษตรยุคอุตสาหกรรมตอนนี้ยุคที่เรียกว่า globalize ยุคที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์
ครับ
ทั้งโลกเนี่ยกลายเป็นหมู่บ้านเดียวพวกเราเนี่ยเป็นชาวโลกไปแล้วไม่ใช่ชาวไทยอย่างเดียวไม่ใช่เป็นชาวนู่นชาวนี้อย่างเดียวเราเป็นชาวโลกเพราะฉะนั้นเราจะมองอย่างไรเราจะคิดอย่างไรให้เป็นชาวโลกถ้าเรามองตรงนี้ขึ้นมาเราก็จะมองเห็นว่าการคิดการทำธุรกิจของเรานั้นมันเป็นกระบวนการที่จะพา สังคม พามวลมนุษย์ไปพัฒนาด้วยกันในยั่งยืนที่สร้างความสมดุลทั้งธรรมชาติทั้งสังคมมนุษย์และนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า A Buddhist Way สิ่งที่เรียกว่าแนวพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาไม่ได้หมายความถึงความเชื่อ
ครับ
อย่าลืมว่าศาสนานี่แปลว่าคำสั่งสอน คำสั่งสอนแบบไหนล่ะคำสั่งสอนที่ทำให้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่น เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจะรู้เท่าทันธรรมชาติรู้เท่าทันโลกปัจจุบัน รู้เท่าทันว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกรู้เท่าทันว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แล้วเราจะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนั้นอย่างไรเราสามารถที่จะปรับตัวเองอยู่กับไอ้ความเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างไรอย่างมีความสุขนั่นก็คือ A Buddhist Brand
สวัสดีครับ พบกับผมในรอยไทยไอเดียนะครับ ถ้าพูดถึงมาม้าผมเนี่ยตอนนี้อายุเขาก็ค่อนข้างมากแล้วนะครับ ก็เลยต้องมีการใส่ใจเรื่องอาหารนิดหน่อยนะครับ ผมก็เลยไปหาเมนูหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้ทูน่าเป็นส่วนประกอบนะครับ ส่วนหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ไปชมเลยครับผม เริ่มจากนี่นะครับ ทูน่านะครับ แล้วก็รอยไทยซอสผัดผงกะหรี่นะครับ1ซองนะ ใส่ลงไปในทูน่านะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่นะครับ เอาขนมปังนะครับ1แผ่นนะฮะมาวางไว้ปุ๊บต่อด้วยโรยชีสที่ขนมปังนะครับนี่โรยให้เต็มเลยนะฮะ ต่อด้วยนี่ครับทูน่า